คนลองมาแกะ part ต่อไปให้ดูนะเราขออันนี้เก็บใส่กล่องแป๊บนึงนะ เรามาแกะ part นี้ให้ดูแล้วนะมา แกะ มาแกะกันเลย พอไหม ตี คลิปนี้แกะมาเลยนะ มาเปิดดูกัน เป็นอะไร ดีคิดนี่ทุกคน นุ่มมากอาจจะเราจะเอาให้ดูนะว่ามันนุ่มมาก คือไม่มีความสโลว์เลยนะแต่นิ่มมาก นิ่มมากเราขอเก็บใส่ซองก่อนนะเพราะเราแบบว่าเราเสียดายเพราะมันสวยมากเราชอบมาก ได้ทุกคน